มาขอถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับปัญหารถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เห็นเห็นว่าที่นี่แบบมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แบบเพียบพร้อม เพราะว่า
Wow.
แล้วก็ที่นี่นายช่างแบบว่ามาตรฐานเห็นเขาบอกว่างั้นเนาะผมก็ตามจากรีวิวมาเนาะ
ได้ครับ
Surprise, motherfucker.
นะฮะอันนี้นี่นี่อันนี้ทำอะไรครับขออนุญาตถ่ายได้ไหม
อันนี้ก็ ได้ครับได้ครับอันนี้
นี่ทำอะไรที่ทำอะไร
เคลมเฟืองปั๊มไปแล้ว
เคลมเฟืองปั๊มเออผมผมได้ยินอยู่ไอ้เฟืองปั๊มอะไรวะไอ้ที่มันเป็นสีดำสีขาวอ่ะ
ใช่แล้วไม่หายครับ เคลมเคลมไปแล้วมันไม่หาย
เคลมไปแล้วมันไม่หาย
ใช่ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ได้ทำการเคลมลูกลูกกับเสื้อให้ใหม่
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลูกกับเสื้อหมายความว่าเสื้อแม่หรือกับลูกสาวหรืออะไร ลูกกับ
อันนี้นอกนอกประเด็นแล้ว
อ๋อคือลูกกับเสื้อยังไงครับจำกัดความว่าเออ
ลูกลูกลูกสูบมันเป็นรอยฮะมันมันมีเสียงดัง
ลูกสูบอ๋อปัญหามาจากเฟืองปั๊ม
ใช่ปัญหามาจากเฟืองปั๊ม
เฟืองปั๊มที่มันอ่าที่เขาบอกว่าว่อนในโซเชียลไอ้ผู้ใช้รถไอ้พวกคลิกพวก เอ ดี วี ป่ะฮะไอ้เฟืองขาวเฟืองดำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อไอ้ตัวนี้คือถ้าเกิดว่าปัญหานี้ใครจะเคลมเนี่ยเข้ามาเคลมที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
Wow.
อ๋อโอเคที่ไหนนะฮะ นัดพบ
นัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนครับ
โอเคมาหาในช่างเลยเลยโอเคครับแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย เขาทำอะไรไปดูก่อน เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรวะเนี่ย อ้าวสวัสดีครับนายช่างทำอะไรนี่ทำอะไรนี่
สวัสดีครับผม กำลังเช็คระบบหัวฉีดของรถจักรยานยนต์ครับ
เฮ้ยมันมันมันเช็คระบบมันเช็คระบบได้ขนาดนี้เลยฮะมันมีเครื่องมือขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง เอ็ม ซี เอส ครับ เครื่องเอ็ม
เฮ้ย
ซี เอส ก็คือ เครื่องตรวจเช็คระบบหัวฉีดของรถจักรยานยนต์ Honda สามารถอ่านอ่านข้อมูลปัญหาในกล่อง อี ซี ยู ให้เราได้ครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอนายช่าง
Wow.
มัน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 ยังยังไงมัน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 เช็คอะไรอ่ะมันเช็ค
ก็คือ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่าไฟหัวฉีดไฟหัวฉีดโชว์ในขณะที่ขับรถไกลๆนะครับ
ครับ
อันนี้
เฮ้ยผมขอขอถ่ายดูเลยนะได้ไหมช่าง
เราเรียก ได้ได้ครับ
ขอขอขอถ่ายนะ โอ้นี่มันจะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้เลยช่าง
ใช่ครับอันนี้คือมันจะอ่านข้อมูลในกล่อง อี ซี ยู ให้เราว่าตัวไหนที่มันมีปัญหา
เฮ้ย
ตัวไหนที่มันผิดปกติภายในกล่อง อี ซี ยู ครับ
ครับ
อันนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันมีปัญหา แต่ตัวนี้มันเป็นเป็นรหัสหนึ่งคือตรวจจับแรงดันท่อสมบูรณ์ในท่อไอดี
อ๋อ
ที่เรือนนี้เร่งแต่ว่ารถมันสามารถทำงานได้ปกติแต่ว่าไฟมันจะโชว์ตลอด
อ่ะ อืม
ไฟของจีบจะโชว์
คือ เดี๋ยวนะครับนายช่างผมถามนิดนึงความที่ไม่รู้อาการแรกๆเข้ามาแจ้งปัญหาอะไรครับเนี่ย
นี่คือไฟโชว์ครับ
ไฟโชว์ไฟไฟโชว์ยังไงครับ
ไฟหัวฉีดโชว์ครับ ไฟหัวฉีดก็คือไฟ engine ไฟสีส้มที่หน้าไมล์นะครับไฟตัวนี้
อืมมันโชว์มันมันจะโชว์ยังไงครับ
โชว์ก็คือเวลาเราขี่ไปมันจะกระพริบตลอด
อ๋อตรงนี้นะ
ครับ ถ้ามันปกติก็คือเราเปิดสวิตช์กุญแจต้องดับภายในสองวิ แต่ว่าพอเราขับขี่ไปนะก็คือมันโชว์มันกระพริบ
อ๋อ
อันนี้คือมันมีปัญหา
อ๋อ อืมโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมถามชื่อชื่อชื่ออะไรครับนายช่างเนี่ย
มีปัญหาของอุปกรณ์ ชื่อช่างมานพครับ
โอ้ นายช่างนกโอ้
ครับผม
เอ่อเครื่องนี้นี่อ่าเป็นมาตรฐานหรือเปล่าครับหรือหรือทำเองหรือสร้างขึ้นมาเอง
อ๋อ ตัวนี้เป็น เป็นเครื่องมือมาตรฐานของทางวิศวะ Honda ครับ
อันนี้นะเขาเรียกอะไรนะช่าง
ใช่ครับ อันนี้เป็นเครื่อง เอ็ม ซี เอส หรือว่าเครื่อง
เอ็ม ซี เอส
เอ็ม ซี ไอ
อ๋อแล้ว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 มันมันมันเช็คได้ได้
ครับ
ได้ทุกรุ่นเลยเหรอ
อันนี้เช็คได้ทุกรุ่นครับระบบระบบหัวฉีดของรถ Honda ทุกรุ่น
อ๋อ
รถจักรยานยนต์ Honda
คือมอเตอร์ไซค์ Honda ที่เป็นหัวฉีดมันเช็คได้หมด
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่
เฮ้ย เด็ดว่า
ครับ
เฮ้ยแล้วคันนี้คันนี้นี่ในช่างเจอปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ตัวนี้เจอแล้วครับตัวนี้เจอแล้ว
เฮ้ย work ว่ะอ้าวถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีแผ่คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ให้ถ้าเกิดว่ารถใครมีปัญหาไฟโชว์อย่างที่บอกว่าอะไรนะเป็นรูปอะไรนะฮะ รูปเครื่องยนต์ใช่ไหม
ไฟ ใช่ครับ
มันกระพริบ
มันกระพริบ
อืมสามารถเอารถเข้ามาเช็คได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถเช็คได้ที่ ร้านนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนนะครับ
อ๋ออันไอเครื่องมือมีเครื่องมือนี้เนาะ
มีมีครับผม
โอ้สมมติว่าสมมติว่าอันนี้ผมจะแชร์คลิปไปให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้เพื่อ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 เป็นความรู้นะครับถ้ารถใครใช้รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นไหนก็ได้ที่เป็นตัวใหม่ใช่ไหมฮะตัวเก่าได้ไหมช่าง
ตัวเก่าก็ได้ครับขอแค่เป็นรถหัวฉีดทั้งหมดเลย
อ๋อขอให้เป็นรถหัวฉีดหมายถึงว่าขี่ไปแล้วไฟโชว์รูปเครื่องยนต์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ไฟหัวฉีดโชว์มีอาการสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรก็เอามาตรวจเช็คได้ครับ
อ๋อมาเช็คได้วิเคราะห์ปัญหาได้ว่ามันคือ
ครับ
ผิดที่อ่าหมายความว่ามันผิดปกติที่จุดไหน
ใช่ครับ
สามารถรู้ได้เลยนะช่างเนาะ
ใช่ครับก็คือไม่มีโนเนมแน่นอน
โอ้ โอ้คักว่ะ
ก็คือเราเสียบปลั๊กเข้าไปรู้เลยตัวไหนเสีย
โอ้โอเคถางั้นถ้างั้นโอ้คลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ได้ไหมช่าง
ครั้บผม ได้เลยครับ
ออกสื่อได้เนาะ
ได้ครับ
โอเคอันนี้มาถ้าอยากเจอมามาหาที่ที่ไหนนะ
ร้านนัดพบบางใหญ่สาขาเตาปูนครับ
โอเคขอบคุณมากครับช่างโอ้คัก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 ช่างนบช่างนบโอ้โหสุดยอดเลยจวดพี่น้องยอด
ครับ